สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะแอนนะคะจากช่องเจ๊แอนพาชิมค่ะทุกคนจะพาทุกคนมาย้อนรอยชิมของอร่อยๆอีกแล้วนะคะอันนี้นะคะก็คือเป็นราดหน้าร้านราดหน้าเนาะแต่เมนู signature ของเขาคือผัดซีอิ๊วยกล้อทุกคนสงสัยปะก็คือกินราดหน้าก็คือราดหน้ามาแล้วผัดซีอิ๊วก็ผัดซีอิ๊วมาแล้วแต่อันเนี้ยมันแปลกตรงที่ว่าผัดซีอิ๊วยกล้อซึ่งเมนูเนี้ยมันแปลกไอ้ที่จะนำเสนอเนี่ยแหละแล้วแอนก็ยังไม่เคยกินด้วยบอกจริงๆแต่อันเนี้ยร้านเนี้ยก็อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลนครสวรรค์ของเราเนี่ยแหละแฟรี่แลนด์ค่ะทุกคนชั้นหนึ่งเลยก็คือจะเป็น step เดียวคือว่าเคยอยู่ชั้น4มาแล้วแล้วก็ลงมาอยู่ชั้น1นี่แหละค่ะทุกคนมาตามหาได้นะในชั้นเนี้ยมีของอร่อยอร่อยเต็มเลยล่ะแต่ร้านนี้ขอแนะนำไปค่ะไปดูผัดซีอิ๊วยกล้อกันว่าเป็นยังไงแอนก็ไม่เคยกินมาแอนพาไปมาเลยค่ะ แอนมาอยู่กับพี่แม่ค้าเจ้าของร้านละ2คนเดี๋ยวมันทำความรู้จักกับพี่เขาเลยดีกว่าอันนี้สวัสดีเป็นทางการสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่
สวัสดีค่ะ
อันนี้พี่อะไรเอ่ย
เจี๊ยบค่ะ
พี่เจี๊ยบนะคะแล้วก็คือพี่ตู่พี่เจี๊ยบกับพี่ตู่จะทำอยู่ที่ร้านราดหน้านี้มานานแล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นราดหน้าหมูหมักใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ
คือร้านของเราคือชื่อว่าร้านราดหน้าหมูหมัก
จะ ใช่ค่ะ
นะคะแล้วคนนี้
แต่ว่าถ้าในอย่าง Grab อย่างอะไรเงี้ยค่ะก็จะเป็นราดหน้าเจ้าเก่าแฟรี่แลนด์
อ๋อฉายาเขาราดหน้าเจ้าเก่าแฟรี่แลนด์แสดงว่าอยู่กับแฟรี่แลนด์มานานแล้ว
ค่ะ ใช่ ค่ะ นานมากค่ะ <chuckles>
อยู่ แต่ชั้น4เลยเหมือนกัน
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เมื่อกี้ถามคุย
ก็ 30กว่าปี
30 กว่าปีใช่ไหมคะไม่แพ้กันเลย
ใช่ ไม่แพ้กันเลยใช่ค่ะ <chuckles> ใช่ค่ะ
ทุกๆร้านในที่นี้ไม่แพ้กันเลยใช่ไหมคะ อันนี้พี่เจี๊ยบนี่คือ
ทุกๆร้าน
อยู่กันนี้มากับมีทั้งราดหน้าร้านของพี่คือมีทั้งราดหน้า
ราดหน้าผัดซีอิ๊วค่ะที่หลักๆใช่ค่ะ
ผัดซีอิ๊ว แล้ว signature ของร้านของพี่คืออะไรคะ
ก็จะเป็นราดหน้าหมูหมักนี่แหละค่ะใช
ราดหน้าหมูหมักแล้วแอนเห็นมีชื่อร้านชื่ออาหารว่าราดหน้าอะไรนะผัดซีอิ๊วยกล้อ
่ ผัดซีอิ๊วยกล้อค่ะใช่
ไอ้ผัดซีอิ๊วยกล้อเนี่ยมันมีมานานยัง
นานแล้วค่ะนานแล้วค่ะ
เอาเหรอไม่เคยกินนะจะบอกให้
ใช่ นานแล้วเหมือนกันค่ะค่ะ <chuckles>
คือ ชื่อมันแปลก
ค่ะใช่
แล้วคือขั้นตอนการทำก็คือเหมือนกับว่าเป็นการผัดยังไงคะผัดซีอิ๊วเลย
ใช่ก็คือผัดซีอิ๊วปกติ
จ้ะ
ผัดซีอิ๊วใส่ไข่ของเราเนี่ยค่ะเสร็จแล้วคือเราก็เอาน้ำราดหน้าราดค่ะ
อันนี้คือพี่คิดเองหรือว่ามันจับพลัดจับผลูมาทำ
แฟนเป็นคนคิดค่ะแฟนเป็นคนคิดใช่
อ๋อเหรอ อ๋อเป็นเมนูที่แบบ
ใช่ค่ะ
ชื่อมันแปลกแต่วิธีการทำ
ใช่ก็คือ ถามแฟนก็คือแฟนบอกว่าเหมือนอยากให้มีชื่อเมนูที่แปลกๆขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับโอเคลูกค้า
อา อ๋อ
พออ่านผัดซีอิ๊วว่าปุ๊บก็คือถามอะมันคืออะไรเป็นแบบไหนนี่แหละค่ะ
อ๋อเสียงตอบรับดีเสียงตอบรับดีไหมพี่
ก็คือความตั้งใจของเขา ดีค่ะดีค่ะใช่ๆมันก็จะแปลกกว่าผัดซีอิ๊วปกติมันก็เหมือนว่าการกินราดหน้าผัดซีอิ๊วผสมราดหน้ามันก็จะมีรสชาติที่เข้มข้นมากขึ้นอาค่ะแต่ถ้าบางคนชอบแบบจะชอบแห้งๆ
อ๋อ อืม อื ม
เขาก็จะไม่เลือกเป็นผัดซีอิ๊วยกล้ออาค่ะอา
อ๋อโอเคค่ะทุกคนทุกวันนี้ที่ร้านมาอยู่ตรงนี้นี่คือขายดีหมดทุกร้านเลยอยากยกมาชั้น 4เนาะ
ใช่ ถูกต้องค่ะ
แล้วที่มาที่ไปของผัดซีอิ๊วยกล้อเรารู้แล้วเดี๋ยวเราจะมาให้พี่ตู่เป็นคนทำใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ทำให้แอนหน่อยนะผัดซีอิ๊วยกล้อให้แอนสักหนึ่งจานนะคะ
<chuckles>
<laughs> ค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูพี่ตู่ทำกันเลยค่ะ ทุกคนคะ แอนได้มาแล้วค่ะผัดซีอิ๊วยกล้อนี่ อันเนี้ยบอกพี่เขาว่าของมายกล้อเองธรรมดาแล้วพี่จะยกล้อให้แอนได้ผัดซีอิ๊วมานะทุกคน แล้วน้ำเนี่ยก็คือสืบรู้มาว่าการยกล้อก็คือการที่เอาน้ำราดหน้าเนี่ยแหละค่ะ นี่กำลังร้อนๆเลย ยกล้อคือราดใส่ผัดซีอิ๊วเนี่ยเลยค่ะทุกคนอย่างเงี้ยนะ นี่ คือเขาผัดราดหน้าผัดซีอิ๊วเนี่ยแหละแล้วก็มีการยกล้อคือทำราดหน้าเนี่ยทุกคน เดี๋ยวเราจะมาชิมกันเลยนะคะ แอนก็ไม่เคยกินเหมือนกันครั้งแรกชื่อก็แปลกครั้งแรกที่ได้มาชิมกัน นี่คือแบบไม่ต้องเติมนะแอนยกล้อให้เรียบร้อยละทุกคนอยากมาชิมผัดซีอิ๊วยกล้อนะมาที่แฟรี่แลนด์นะชื่อเขาแปลกอ่ะ ก็คือเป็นผัดซีอิ๊วที่เอาน้ำราดหน้านี่ทุกคนนี่ ผัดซีอิ๊วพี่ตู่เป็นคนผัดนะคะพอเรายกล้อแล้วอ่ะหมูหมักเขาก็จะมากับเราด้วยนี่ ชิ้นใหญ่ๆนุ่มๆน่าทานอ่ะแล้วก็หอม ชิมหมูก่อนเลยดีกว่าทุกคน มาค่ะมากับแอนเลยนะ อันนี้คือเป็นน้ำราดหน้า หมูหมัก และผัดซีอิ๊วอยู่ข้างล่าง ชื่อเขาแปลกนะพี่เขาคิดเมนูนี้ขึ้นมาเองให้แบบมันดูแปลกๆ ที่แอนดูเขาผัดเมื่อกี้นี้นะมันกินแบบว่า ผัดให้กระทะมันร้อนๆควันขึ้นชุยๆจะมีกลิ่นของกระทะหอมๆสัมผัสได้ มาค่ะทุกคนยังไม่ได้เจอชิ้นยังไม่ได้เจอ เส้นใหญ่นะนี่เจอแต่หมูก่อนนะมาค่ะชิ้นใหญ่มาก ว้าว มันได้ feel แบบว่ากลิ่นกระทะ ในผัดซีอิ๊วพร้อมด้วยน้ำราดหน้าที่เรามายกล้อกันนะทุกคน นี่ แล้วพี่เขารับแก๊ปด้วยนะคะ เสียงตีไข่นี้น่าจะมาจากร้านผัดซีอิ๊วราดหน้าของเรานี่แหละ อารมณ์คือ ยกล้อคือผัดซีอิ๊วแล้วก็เอาน้ำราดหน้ามาราดประมาณนี้ มาค่ะ กลิ่นกระทะ ไม่ไหม้อีกแล้ว อร่อยอร่อยอร่อยไม่ต้องเติมเลย คือพี่ตู่เนี่ยเขาก็อยู่กับร้านนี้มานานแล้วนะคู่กับแฟรี่แลนด์เลยค่ะทุกคน อยู่ชั้น4สมัยโน้นที่คุยกับเขามาเนาะ แล้วก็ลงมาอยู่ชั้นล่างเหมือนกันของที่แฟรี่แลนด์เนี่ยอร่อยๆทั้งนั้นเลยอะ ทุกร้านเลยดูแล้วอะ วันนี้ก็เป็นอีกร้านหนึ่งนะคะที่แอนมานำเสนอเนาะใครผ่านไปผ่านมานะคะมาอุดหนุนพี่ๆเขาได้นะอยู่ชั้นล่าง หาไม่ยากเลยอาจจะอยู่ในมุมลับๆหน่อยแต่รับรองว่าอร่อยติดใจ ขออีกคำหนึ่งนะมาค่ะ กลิ่นกระทะขึ้นจมูก อร่อย ไม่ต้องเติมทุกคน มาอุดหนุนพี่นะคะคือพี่เจี๊ยบพี่ตู่อยู่กับคู่กับแฟรี่แลนด์มาเลย เก่าแก่เลยล่ะไม่ต้องถามเลยว่าอร่อยไหมอร่อยมาก วันนี้นะคะทุกคนแอนต้องไปก่อนแล้วนะ ทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้กับเจ๊แอนนะเจ๊แอนพาชิมนะครั้งหน้าจะได้ไม่พลาดอะไรอร่อยๆที่ราคาจับต้องได้ไปด้วยกันนะคะทุกคนวันนี้แอนไปก่อนแล้วนะบาย